สวัสดีครับ จุเบจุเบคลิปนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาสุ่มกล่องฮาโลวีนทั้งหมด สิบ กล่องนะครับ ก็นิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่า ดี อี เราไม่เยอะครับ เพิ่งได้ ดี อี จาก เค โอ แอล มานั่นเอง แต่ว่าผมจะไม่ได้ใช้ตัวนี้เปิดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการเล่นตัวละครใหม่นะครับ เป็นสายซูโม่นั่นเองกำลังปั้นเลย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ทำของนะครับกะว่าจะทำฉายา Fantastic Fighter ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาทำของตอนหลังนั่นเอง ตอนนั้นกว่าผมจะทำเสร็จเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ อาจจะทำให้ตัวผมอ่ะ เอ้ย อาจจะทำให้ผมอะทำของในตัวได้ราคาในราคาที่ถูกลงนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราเอาของไปเดียวให้ตัวละครของเราก่อนเลยเดี๋ยว โดยตัวละครรองของผมก็จะชื่อเฟรอเทียเหมือนกันนั่นเอง แต่ว่าจะเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวทำการอันนี้ก่อน แลกเปลี่ยนเอาขายไปเปลี่ยนอาชีพแล้วผมได้ทำการส่งสมุดซูโม่เพื่อเปลี่ยนอาชีพให้ตัวละครของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน อ่า คูณสามไปไว้ด้วย โอเค เอาขวดขวดมานาให้ไปด้วย ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสุ่มกันทุกคน เปลี่ยนจอก่อน ปึ๊บปึ๊บจอไหน อ๋อ ยังไม่ผมลืม ผมลืมสลับจอทุกคนแป๊บหนึ่งนะ จึ๊บ โอเค ได้แล้ว มา ก่อนอื่นเราต้องทำการเปิดเสียงเกมก่อน คือผมเป็นคนที่บอกเลยว่าชีวิตคือผมโคตรเกลือนะทุกคน กับกาชาเกมโซนโปรผมไม่เคยได้อะไรดีๆเลย ไม่ว่าผมจะซื้อแบบสิบ ยี่สิบ สามสิบ หรืออาจจะห้าสิบนะ ผมไม่เคยได้อะไรเลย มาดูว่าฮาโลวีนผมจะเป็นยังไงบ้าง ไปที่ My Room เอาละนะ ขอสวยๆมั่ง อันนี้คือดีสุดใช่ไหม อันนี้คือดีสุดนะ ผมขอของแคทสักชิ้น สักสองชิ้น ชิ้นสองชิ้นมา เฮ้ย ดีเปล่าวะทุกคน Hit Attack Space Attack แปดสิบ อยู่ส่วนหลัง เฮ้ย ก็ดีอยู่นะ คีดาเมจด้วย เฮ้ย ผมเกลือเปล่าวะ อันนี้เกลือจริง อันนี้เกลือ อันนี้เกลือ โอ้โห กล่องแรกมาให้ชื่นใจละ ขออีกสักชิ้นได้ไหม ไม่ มันไม่น่าจะคุ้มอ่ะ ชิ้นเนี้ยไม่น่าจะคุ้ม อือหือ อีกสามกล่องสุดท้าย จุเบ โอ้ย โอ้โห ขอขอขออันสุดท้าย ขอเถอะ ให้มือร้อนเลยทุกคน ไป จบ จบชีวิต ยังดีนะผมยังได้อันนี้มาหนึ่ง แต่แบบว่า ผมไม่รู้ราคามันนะดิทุกคน เราลองเช็คราคากันหน่อยไหม เดี๋ยวผมทำการซื้อซองก่อนนะ เดี๋ยวทำการซื้อซองที่ตัวหลักเอามาให้ตัวนี้ก่อน แต่จริงๆตัวนี้ก็น่าจะใกล้ได้ซองแล้วนะเนี่ย อยู่ครึ่งชั่วโมงก็ได้ซองแล้ว เออ งั้นผมไม่ต้องซื้อดีกว่าทุกคน แต่เอาเป็นว่า ผมได้ของแคทมาหนึ่งชิ้นนะ แต่ว่า คุ้มหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ส่วน ได้ Universal มาก็น่าจะแบบกลางๆ กลางๆ แต่อันเนี้ยเกลือ อันเนี้ยโคตรเกลือ โอเค คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สรุปว่าน่าจะเกลือแหละ ไม่น่าจะคุ้ม โอเค บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ